สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Liger Storytelling เรื่องเล่าที่เขย่าขวัญและสะเทือนใจ ที่จะพาคุณไปสำรวจความจริงที่ซ่อนเร้นในทุกซอกมุมของโลกใบนี้ครับ และวันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางไปสู่หมู่บ้านที่อยู่สูงเสียดฟ้า หมู่บ้านที่การดำรงชีวิต คือการต่อสู้กับแรงโน้มถ่วง หมู่บ้านแห่งนี้ชื่อว่าชัยอิง ตั้งอยู่บนหน้าผาสูงชันกว่า 300 เมตร ในประเทศจีน ที่นี่ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องราวของสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่ง แต่คือเรื่องราวของความบาดหมางที่ฝังรากลึกของคนสองตระกูล ตระกูลลี่และตระกูลชาง ที่สร้างกำแพงแห่งความแค้นมานานกว่า100 ปี แต่แล้วเรื่องราวที่เคยเป็นไปด้วยความมืดมิด ก็กลับมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ขึ้นมา เมื่อเด็กหนุ่มจากทั้งสองตระกูลถูกมอบหมายให้รับผิดชอบชะตากรรมของหมู่บ้านแห่งนี้ ผมจะพาคุณไปเจาะลึกถึง 5 เรื่องราวแห่งการให้อภัยที่ถูกลืมเลือนในหมู่บ้านแห่งนี้ เรื่องราวที่จะทำให้คุณได้เข้าใจคำว่า ให้อภัยอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนครับ เรื่องราวที่ 1 สัญญาเลือด ในหมู่บ้านชัยอิง มีกฎเหล็กอยู่ข้อหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าละเมิด คือการที่คนในตระกูลลี่และชางห้ามคบหากันอย่างเด็ดขาด แต่กฎนี้ก็เหมือนการตอกย้ำให้ความเกลียดชังเติบโตขึ้นทุกวันจนเป็นเรื่องปกติ แต่แล้วเรื่องราวก็พลิกผันเมื่อเด็กหนุ่มสองคนลี่หยุนและชางปอ ได้รับเลือกให้เป็นผู้ดูแลเส้นทางชีวิต ซึ่งเป็นสะพานเชือกเส้นเดียวที่เชื่อมหมู่บ้านเข้ากับโลกภายนอก โดยผู้ที่ได้รับเลือกนี้จะได้รับเกียรติสูงสุด และได้รับความไว้วางใจจากทุกคนในหมู่บ้าน นี่ดูเหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แต่กลับกลายเป็นว่าทั้งสองคนต่างก็ปฏิเสธที่จะทำงานร่วมกัน เพราะความบาดหมางในอดีตทำให้พวกเขาไม่สามารถมองหน้ากันติด และยังเป็นเหตุที่เส้นทางชีวิตเกิดการทรุดโทรมจนใกล้